สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลดโปรแกรมนี่อัดเกมแล้วก็อัดหน้าเดสก์ท็อปได้นะครับ คือเจ้าตัวนี้นะ นี่ครับ โอเค ไปสอนโหลดกันก่อนเลย
กูเห็นมีคนวิ่งมา
เราก็ปิดไปก่อน
มึงควยอะไร มึงควยมึงควยมึงควย
เขียนไปว่า
ไอ้สัตว์นั่นน่ะไอ้สัตว์นั่นน่ะ
BA
จะหนีไหน
นี่มันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้เราจะส่งใต้ description แล้วกันนะครับ กด ดาวน์โหลด กดนี่
ระยำมันระยำมันระยำมัน
ครับก็รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวไม่ใช่คนมันมีคน
ขึ้นมาแล้ว รันไป เลือกภาษา กดผมเอาไทยก็โอเคต่อไปต่อไป ต่อไป ติดตั้ง ก็เรามาติดตั้ง ก็เสร็จสิ้นละ อ้าวสัตว์ค้าง SK คุย โอเคก็เสร็จสิ้นไป อ้าวขึ้นมา อันนี้คือ ที่จะคลิปไว้ผมเอาไว้หน้าเดสก์ท็อปไง โอเค อันนี้ก็ตั้งว่าจะถ่ายหยุดตอนไหน ผมเอา F9 กับ F8 F8 พัก อันนี้ส่วนคน มันถ่ายได้10 นาทีผมเพิ่งโหลดมาตะกี้ไงเนี่ย อันนี้คือถ่ายหน้าเดสก์ท็อปอันนี้คือถ่ายในเกม เนี่ยอันบนเนี่ยนะฮะ ก็ไปหาวิธีใช้กันเองแล้วกันนะครับผมแค่สอนโหลดนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ